ของโครงการหมู่บ้านอยู่ที่ภูเก็ตครับมูลค่าโปรเจกต์หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาทฮะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ
จ้ะ
แล้วก็นอกจากทำธุรกิจหมู่บ้านแล้วโค้ชเป้ยังทำอะไรอยู่อีกคะเผื่อมีคนไม่รู้จัก
ครับ ครับก็เป็น เอ็น แอล พี Trainer ครับก็คือสอนนะครับเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือ เอ็น แอล พี ครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจครับ Money Six Pack จัดการเงินให้ฟิตเพื่อพิชิตความสำเร็จครับมีผู้ติดตามประมาณแสนนะครับแล้วก็ใน YouTube มีผู้ติดตามประมาณสองแสนครับผมใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามด้วยนะฮะ
อืม ยา สุดยอดค่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วสอบถามนิดนึงค่ะแนวคิดที่มาทำในเรื่องของ
อ่ะ
เอ็น แอล พี เนี่ยโค้ชเป้มีแนวคิดอะไรคะถึงได้มาทำอันนี้มันเหมือนกับฉีกวงการของอสังหามาเลยเนาะ
อ๋อโอเคครับคืออสังหาเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำให้ผมได้ตังค์
อือฮึค่ะ
นะครับส่วนการสอนเนี่ยเป็นธุรกิจเสริมนะฮะที่ได้ตังค์น้อยกว่าอสังหาแต่มีความรักในการทำ
ค่ะ อ๋อ
คือต้องบอกก่อนย้อนไปประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาฮะผมเป็นคนหนึ่งที่เคยมีปัญหาทางด้านการเงินมาก่อน
อือฮึ
และพอแก้ปัญหาทางด้านการเงินของตัวเองได้อะฮะจนสามารถลืมตาอ้าปากได้เลยคิดว่าอยากจะส่งต่อ mindset ในการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินนะครับก็เลยทำเพจที่ชื่อว่า
ค่ะ
Money Six Pack อะนะขึ้นมานะครับ
ค่ะค่ะ
ทีเนี้ยมันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดตัดสินใจในการเปลี่ยนเป็น เอ็น แอล พี เนี่ยยังไงนะครับคือ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เคยเรียนรู้ทางด้านการเงินนะฮะหลายคนเนี่ยสามารถรู้นะเข้าใจว่าการทำเงินเนี่ยการการจัดการเงินต้องทำยังไงเนาะแต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อะเหตุผลว่ามันมีความเชื่อบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็น แอล พี เนี่ยทำให้เราสามารถแก้ความเชื่อบางอย่าง
ค่ะ
และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกความเชื่อเพื่อทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มั่งคั่งมากขึ้น
อือฮึ ค่ะ
ก็เลยใช้ศาสตร์ เอ็น แอล พี เนี่ยมาผสมกับเรื่องการเงินที่ทำให้คนปลดล็อกทางด้านการเงินและมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อืม
ครับผม
เรามาคลายเรื่องเบาๆกันหน่อยเนาะตอนเด็กๆมีความฝันอะไรไหมคะโค้ชเป้
จ้ะ เด็กๆฮะ
อ่าแล้ว
เอ่อตอนตอนเด็กๆฝันอยากเป็นตำรวจฮะโตขึ้นก็เอ่อปฏิเสธการเป็นครูมาโดยตลอดเพราะพ่อแม่เป็นครูและจน
ค่ะ อ่า อ๋อ
เลยอยากเป็นนักธุรกิจเพราะคิดว่ารวยกว่าครูไปไปมาๆก็กลายเป็นนักธุรกิจที่สอนคนนะฮะก็เลยไปทำธุรกิจการสอนครับผม
อืม อืม อืม
จ้ะ
แล้วฝันตอนโตกับฝันตอนเด็กแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับฝันตอนเด็กอยากเป็นตำรวจที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
ตอนโตอยากเป็นเทรนเนอร์ระดับโลกครับผม
อ๋อ
อยากจะส่งต่อสิ่งที่เรามีให้กับผู้คนทั้งโลกครับ
สุดยอดมากเลยค่ะชื่นชมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆเป็นเด็กหลังห้องหรือเด็กหน้าห้องคะ
เด็กหลังห้องครับผม
อ่า
มืออาชีพต้องอยู่หลังห้องอยู่แล้วฮะอยู่หน้าห้องทำไมฮะโดนน้ำลายครูนะ
โอเค <laughs> สุดยอดค่ะ แล้วก็ทีนี้อยากให้โค้ชเป้แนะนำนิดนึงสำหรับเด็กที่อยู่หลังห้องเนาะจะประสบความสำเร็จได้ยังไงมีแนวคิดอะไรที่อยากจะแนะนำเด็กๆบ้างคะ
ฮะ ครับ โอเคนะครับผมในฐานะเด็กหลังห้องที่สามารถทำธุรกิจหลักร้อยล้านได้จะบอกน้องๆที่อยู่หลังห้องให้ฟังนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมพูดได้ใช่ไหมพี่
ได้สิคะเพราะว่าเด็กๆเขาต้องการฝัน
โอเค เลอ เลอเออเออ
บางทีต้องมีภาพตัวอย่างเนาะ
ผมกลัวว่าพูดไม่ได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าระบบการศึกษาปกติทั่วไปใช้ไม้บรรทัดในการวัดแบบเดียวกัน
อืม ค่ะ
เปรียบเหมือนนะวันนี้นะฮะมีลิงมีม้ามีไก่มีนกมีปลา
ค่ะ
นะครับแล้วเราบอกว่าให้ปลาปีนต้นไม้สิ ไม่มีทางหรอกครับที่ปลาจะปีนต้นไม้เก่งเท่าลิง
ค่ะ
เขาบอกว่าใครปีนต้นไม้ต้นเอ่อใครปีนต้นไม้ ได้ไวที่สุดคนนั้นเป็นคนชนะใช่ไหมปลาคงแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ อืม
ระบบการศึกษาของเราก็เหมือนกันมีไม้บรรทัดไม้บรรทัดเดียวว่าคุณจะต้องเก่งด้านนี้และพอคุณเนี่ยนะครับไม่สามารถเก่งได้ตามที่ไม้บรรทัดเขาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็เลยถูกตัดสินว่าคุณไม่เก่ง
อือฮึ อืม
และคุณก็เลยไปนั่งอยู่หลังห้องไง
อืม
แต่ผมจะบอกว่าณตอนที่เรียนนะผมไม่ได้เรียนเก่งนะฮะแต่ผมจบออกมาเนี่ยผมมีตังค์มากกว่าคนที่เรียนเก่งในห้องเองฮะ
ค่ะ อืม
แค่แค่อยากจะบอกน้องๆว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงฮะขอให้กล้าฝันและมีฝันฮะทำตาม passion ของเรารับรองฮะสำเร็จแน่นอนเชื่อผมดิ
อ่าสุดยอดเลยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ เทคนิคในเรื่องของความสำเร็จเนาะมีสายมูบ้างไหมคะมีสายมูเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
เมียผมชอบมูฮะแต่ผม
เออ
<laughs> แต่ผมไม่ใช่ไม่ค่อยชอบมูถ้าเกิดเอ่อผมศึกษาพระธรรมนะฮะศึกษาธรรมะเพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มีเหตุก็ต้องมีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราเนี่ยคาดหวังน้ำมันนะฮะจากการบดทราย
อือฮึ
บดยังไงก็ไม่มีน้ำมันออกมานะฮะแต่ถ้าเกิดเราคาดหวังนะครับน้ำมันจากการบดจากงานเนี่ยสุดท้ายก็จะมีน้ำมันออกมาแม้ไม่คาดหวังน้ำมันก็จะออกมา
อืม อืม อืม
นั่นหมายความว่าเหตุถูกเนี่ยผลก็ถูกนะฮะเลยไม่เชื่อในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากให้ปัญญากับคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับคือสำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดคุณเชื่อโอเคนั่นเป็นความเชื่อของคุณแล้วก็ดีมากๆที่คุณเชื่อแบบนั้นและถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกด้วยพร้อมกับเชื่อด้วยเนี่ยคุณก็จะสามารถมีผลลัพธ์อย่างทะลุทะลวงครับ
อ่า เยี่ยมยอดค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ถ้าอยู่ในจุดวิกฤตโค้ชเป้สามารถหลุดจากตรงจุดนั้นมาได้ยังไงคะเทคนิคบอกกันนิดนึง
โอเคก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเป็นหนี้อยู่ประมาณสิบล้านนะฮะแล้วก็เป็นหนี้ที่แบบไม่รู้จะหาทางออกยังไงเลยฮะจากชีวิตนี้ใช่ไหมครับหลุดออกจากวิกฤตนั้นได้ยังไงนะครับก็คือศึกษาหาความรู้ครับคนที่หยุดเรียนรู้เหมือนคนที่ตายแล้วฮะพยายามศึกษาหาความรู้เพราะความรู้ที่เรามีเนี่ยมันส่งเรามาไกลได้แค่นี้ขวนขวายหาความรู้ให้มากขึ้นเพื่อไปในชีวิตอีกระดับหนึ่งนะครับทุกอย่างที่ผมเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าผมเอาความรู้ที่
ค่ะ ค่ะ
หาความรู้มาและก็ลงมือทำจากความรู้ที่ได้เรียนมานี่แหละครับเคล็ดลับเลยฮะเรียนรู้และลงมือทำครับ
เยี่ยมยอดมากเลยแล้วสุดท้ายนี้อยากจะแนะนำอะไรคนที่เข้ามาชมบ้างไหมคะหรืออยากจะมีฝากข้อคิดอะไรบ้างไหมคะ
โอเคครับเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับและอย่าลืมทำในสิ่งที่ดีครับอย่าลืมกดติดตามเพจ Money Six Pack ด้วยครับ
โอเคชื่อเพจ Money Six Pack ใช่ไหมคะโอเคชื่อจริงนามสกุลจริงอีกครั้งนะคะ
ครับผม เป้ตุลยวัฒน์ธรรมเมธาพรครับ
สุดยอดค่ะคนดีของสังคมไทยอีกท่านหนึ่งนะคะยินดีที่ได้พูดคุยและสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีมากๆครับพี่ออร่าครับ ครับ